We are Wonder.
เต้นคนเดียวมันเหงา มาเต้นกับเราดีกว่าค่ะ ทิชาจากช่อง Wonder Fit Studio จะมาชวนเต้นเพลง chep trills หรือที่เราเห็นใน TikTok นะคะ Come on come on turn the radio on นะคะโหภาษาอังกฤษเป๊ะมาก <laughs> โอเคค่ะ อย่าไปสนใจมันนะคะ ก็ยังไงฝากทุกคนกดนะคะ ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของเรานะคะ ไปเต้นกันเลยค่ะ เรามาเริ่มท่าแรกนะคะ ก็คือ ปักมือ แต่ต้องใส่ลีลาไปนิดนึงก็คือ สะโพกด้วย1 2 2 ทีนะคะไป 1 2 นะคะ และ เอามือขึ้นมา อย่างนี้ อยู่ทางด้านข้างหูนะคะ อีกมือนึงเนี่ยกำแล้วก็ยื่นมาข้างหน้าตรงๆนะคะ พร้อมกับ โยกอย่างนี้ด้วย โอเค นับใหม่นะคะ เป็น 1 2 3 4 ต่อนะคะ 3 4 ปุ๊บ เราเอามือ แตะไหล่ไขว้กัน 5 ดันลง 6 ยืดตัวขึ้นด้วย 5 6นะคะ พอ 5 ดัน 6 เสร็จ แทงศอกเข้าด้านข้างนะคะ กำมือ 7 8 อีกหนึ่งรอบนะคะ ไป 1 2 3 4 5 ดัน 6 7 8คราวนี้นะคะ ต่อท่าถัดไปนะคะ เรามีทั้งหมดแค่2 8 กับอีก 2 ติ่ง ต่อที่ 8 ที่ 2 นะคะ เอามือขึ้นมาปิดปาก เสร็จแล้วลูบไปด้านหลังศีรษะ เปลี่ยนข้าง ปิดข้างนี้ และลูบไปที่หลังศีรษะนะคะ คราวนี้เราสะโพกไปด้วยไปเป็น 1 2 3 4 อีกทีนะคะ พอมือข้างนี้เราก็สะโพกไปด้านนี้ แล้วพอไอตอนที่ลูดไปด้านหลังกลับมาตรงกลาง โอเคนะ เปลี่ยนข้างเสร็จเราก็ไปด้านนี้ เสร็จแล้วก็กลับมาตรงกลาง ไปค่ะ 1 2 3 4 กำมือนะคะ และทุบที่สะโพกไขว้กัน 5 6 ไขว้และกลับมา 6 หมุนมือค่ะ 7 8 วิธีหมุนมือเนาะ ท่านี้จะมีคนถามแบบบ่อยมาก แค่ตั้งอย่างนี้ และหมุนพลิก แต่พอเวลามันทำเร็วมันจะดูเหมือนแบบ อลังการนะคะแต่แค่นี้เอง อึ๊บขึ้นอย่างนี้นะคะเอาใหม่นะคะ1 2 3 4 5 6หมุน7 8จบแล้วและเหลืออีก2ติ่งค่ะก็เป็น7 8ปุ๊บ 2ก็เลข2อย่างนี้เลย ชัดๆแล้วก็จึ้งจบค่ะ นะคะโอเคเอาใหม่นะตั้งแต่ต้นจนถึงจบมาเมื่อกี้นะคะไป1 2 3 4 5 6ยืดทุบเอว7 8ไป1 2 3 4 5 6 7 8และ1 2จบแล้วค่ะนะคะมีทำคลิปที่เต้นกับเพลงไว้เรียบร้อยแล้วถ้ายังไงนะคะก็เข้าไปซ้อมเสร็จแล้วเต้นกับเพลงพร้อมกันได้เลยค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนใครเต้นไม่ได้สนใจอยากจะเรียนคลาสออนไลน์อยู่ที่ไหนก็เต้นได้นะคะติดต่อมาตามลิงก์ไลน์ได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ